ไอ้ ไอ้ขายอะไรครับเนี่ย
อ๋อถั่วต้ม
ตัวเอาผมซื้อหน่อย
อ้าว
ซื้อหน่อย
เอากี่ถุงหนู
โอเค กลับแล้วเหรอครับ
ยังไปขายซอยที่
ไปขายที่ไหนต่อ
ซอยสิบหก
ซอยสิบหกโอ้มีอะไรบ้างครับ
อ้าวเอากี่ ถั่วกับข้าวหลาม
ตัว
อืมถั่วลิสงถุงยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบอันนี้อะไรครับเนี่ย
ข้าวข้าวหลามก็บอกว่าสิบบาท
โอ้
อืมดูอัน กี่อันดี
อันนี้อันนี้อันละสิบบาทเหรอครับ
อืมเอาละสิบบาทลุงขายถูกปั่นจักรยานไปเอา
โอ้ลุงมาที่ไหน
ตลาด
โอ้เอาให้ผมสองอัน
อืมเอา
ข้าวหลามสองอัน
เออแล้วถั่วเปล่า
ผมจะเอาไปแจกคนต่อ
อ้าวได้ได้
<laughs> ผมจะ
อ้าวแล้วถั่วด้วยเปล่า
ถั่วเดี๋ยวนะดูถั่วก่อน
อืมถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบเอาอันนี้สองอัน
อืม
แล้วก็เอาถั่วถั่วสองอันก็ได้
อืมอ้าวสองอัน
โอเค
อืมอ้าวอ้าวหกสิบบาท
เดี๋ยวนะ ผมเอาตั้งก่อน
อืมอ้าว โอ้ถูก
เจ้าพี่น้องมากินกับบอลลี่ได้ซื้อซอยลุงเพิ่นหกสิบบาทเนาะเดี๋ยวบอลลี่สิเอาไปแบ่งปัน ให้คนเอ่อจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย เอาได้ซื้อลุงเพิ่นมาหกสิบบาทเมื่อกี้ ไอ้ ตัวไปกินหน่อย
อ๋อมาเลย
ครับ สู้ๆ <laughs> เห็นลุงคนหนึ่งพี่น้องกำลังย่างมาเนาะริมทางนะพูน แล้วคนมาแต่ใส่เลย ตา ตาจะไปไหน
ฮะ
ตาจะไปไหน
เข้าบ้าน
เข้าบ้านเหรอครับ
ไปสองเนี่ย
อ๋อ
เรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อ น้ำเย็นๆไว้กิน
ให้ผมเหรอ
ได้
เออขอบคุณ
โอเคครับ
เรื่องอะไรเนี่ย
ให้ผมช่วยถือไหม
เออ
มามาเดี๋ยวช่วยถือ
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวโอเคโอเคผมครับ
ขอบคุณครับ
คนหนึ่งพี่น้องไอ้พันยางมาหาบอลี่อีกบอลี่จอดรถอยู่เดี๋ยวเนาะ โอเค เอา เอาน้ำไปกินครับ ครับ อยู่นี่เหรออยู่นี่ทุกวันเหรอ โอ้นอนนอนอยู่อยู่นี่นะแล้วยุงอะไรกินมาเนี่ย
ห้องครับ
อ๋อมันมีห้องมีอยู่อยู่ข้างในเหรอครับอยู่ข้างในนี่เหรอ
นอก ข้างนอกครับ
อยู่อ๋อนอนอยู่ข้างนอกเนี่ยเหรอทายากันยุงเอา
นี่ครับมา
แล้วยุงไม่กินเหรอ
หลับเป็นตายครับ หลับเป็นตาย
หลับเป็นตายเลย แล้วไอ้วันนี้กินอะไรหรือยัง
ยังครับ
โอ
ไม่มีตังค์ครับขอ
้ อ๋ออ๋ออยู่นี่คนเดียวเหรอ อ๋อโอเค
ที่บ้านที่ขนมปัง
อะไรนะครับ
ขอที่บ้านขนมปังขอที่บ้านขนมปังครับ ขอที่บ้านกินขนมปังขนมปัง ขอที่บ้านกินขนมปังครับ
อ๋อขอตั้งกับผมเหรอได้เลยได้เลยโอเค อยู่อย่างนี้มานานหรือยังเนี่ยครับ
นานแล้วครับ
อยู่อย่างนี้มานานหรือยัง
นานแล้วครับ
นานแล้วโอเคสู้ๆครับสู้ๆครับ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งพี่น้องไอ้พนังอยู่ ต้นขามนะเนาะเดี๋ยวบอลลี่สิเอา เอ่อข้าวหลามกับถั่วที่บอลลี่ซื้อเมื่อคืนนั่นแหละเนาะที่คลิปตอนเมื่อคืนที่บอลลี่ซื้อ บอลลี่สิเอาไปให้เพิ่นเพิ่นนั่งอยู่ ไปเอาไว้กิน
โอ้ยขอบคุณมากครับ
อันนี้ข้าวหลาม อันนี้ถั่ว
โอ้เยอะแยะมากเลยขอบคุณ
สู้ๆนะ
สู้สิ
ทำสู้ให้ผมดูหน่อย
ฮะ
สู้ๆ โอเค นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยตาคนเดิมแหละที่บอลลี่ถ่ายมาก่อนบอลลี่ว่าจะเอาแผ่นธรรมะมาให้เพิ่นเนาะ วันนี้มากลางเว้นมันตอนนั้นบอลลี่มากลางคืน เอา แต่จำผมได้ไหม จำผมได้ไหมที่มากลางคืนเนี่ยนะจำได้ไหมอ่านี่ ที่ผมจะเอาแผ่นธรรมะมาให้ไง นี่ไง
อยู่ที่วัดอะไรนะ
วัดนาวัดนาป่าพง
เออ
คำสอนของพุทธเจ้า
ได้
ครับ
จำได้จำได้
ตาตาอ่านได้ไหม ลองอ่านให้ผมฟังหน่อยอ่านได้ไหม
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นหรือมันต้องใส่แว่น
ต้องใส่แว่น
เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าล้วนนี่นี่ ฝั่งนี้ อันนี้นี่ พุทธเจ้าสวดเอง เป็นอันนี้ อันนี้บาลีอันนี้ไทยถ้าอ่านบาลีไม่ได้เราก็อ่านไทยก็ได้สีดำเนี่ยเป็นภาษาไทย สลับไป โอเคแต่เอาไว้อ่านนะสู้ๆนะครับนะผมไปก่อน